พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้ากับ Thai Herb at Home กันค่ะเพื่อนๆ ในช่วงวันที่ 1-2 เมษายน 2565 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าวค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยจะเริ่มบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะ ส่วนภาคตะวันออก ภาคกลางและภาคเหนือจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปค่ะ ซึ่งมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 3-6 เมษายน 2565 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลง กับมีลมแรงนะคะ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงประมาณ 5-7 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงอยู่ที่ประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนช่วยคลายความร้อนลงได้ค่ะ อันหนึ่งยอมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะ มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านประเทศเวียดนามตอนล่างปลายแหลมยวน และเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ในช่วงวันที่ 2-3 เมษายน ทำให้ลมฝ่ายตะวันออกที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ส่งผลให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ข้อควรระวังค่ะ ในช่วงวันที่ 1-2 เมษายน 2565 นี้นะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะก่อให้เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ และดูแลสุขภาพต่อเนื่องกันอีกนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศจะแปรปรวนค่ะ ในช่วงวันที่ 1-3 เมษายน 2565 นี้นะคะ ประชาชนบริเวณภาคใต้ควรระวังอันตรายจากฝนตกหนักค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันค่ะ ไว้เจอกันกับการพยากรณ์อากาศในสัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ